สวัสดีครับทุกคนพบกับแอดมินธีระพลกันอีกแล้วนะครับ เนื่องจากในวันที่ เจ็ด ที่ผ่านมานะครับพี่บัวขาวของเราก็ได้มีการขึ้นชกมวยในรายการ เค วัน ซึ่งได้จัดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับและรายการนี้ก็มีพี่บัวขาวเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปลงทำการแข่งขันด้วยนะครับโดยการแข่งขันในวันนั้นเนี่ยจะเป็นการแข่งขันแบบหลายๆคู่และหลายๆน้ำหนักครับ คือพี่บัวขาวของเราเนี่ยจะขึ้นชกเป็นคู่แรกนะครับในพิกัดน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมซึ่งในรอบนี้จะมี แปด คนครับแล้วเขาก็จะเอาผู้ชนะในแต่ละคู่มาชนกันในแต่ละแมตช์ซึ่งพี่บัวขาวจะต้องพบกับไอ้เจ้าสโตยานโควิปเลนสกี้นะครับเป็นคนบัลแกเรีย ในการชกครั้งนี้นะครับพี่บัวขาวค่อนข้างเสียเปรียบเป็นอย่างมากคือพี่บัวขาวปัจจุบันอายุ สี่สิบสอง ปีส่วนเจ้าสโตยานโควิปเลนสกี้เขามีอายุเพียง สามสิบ ปีและเขายังมีส่วนสูงมากกว่าพี่บัวขาวของเรา อีกทั้งกฎกติกาของ เค วัน ยังมีการเปลี่ยนแปลงก่อนขึ้นชกเพียงหนึ่งวันครับ คือเมื่อก่อนคู่ต่อสู้เตะหรือถีบเราสามารถจับขาแล้วออกอาวุธสวนกลับได้แต่ครั้งนี้ไม่สามารถทำได้ครับ และเมื่อก่อนสามารถโน้มคอแทงเขาได้หนึ่งครั้งแล้วแยกแต่เปลี่ยนเป็นการออกอาวุธแล้วแทงเขาได้แต่ห้ามโน้มคอห้ามจับไหล่และห้ามจับขา ดูแล้วเนี่ยเหมือนกฎกติกานี้สร้างมาเพื่อสกัดกั้นลูกเก่งของพี่บัวขาวของเรานะครับ ในยกแรกนะครับพี่บัวขาวยังไม่เร่งรีบโดยพี่บัวขาวของเราใช้ลูกหนักทั้งหมัดทั้งเท้าออกอาวุธอย่างต่อเนื่อง ขณะที่ยกที่สองนะครับเจ้าสโตยานโครบลิปเลนสกี้เขาเริ่มเดินเกมบุกพี่บัวขาวอย่างต่อเนื่องแต่ยังถูกพี่บัวขาวดักสาดหน้าแข้งใส่แต่สิ่งไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะครับเมื่อถึงในช่วงปลายยกพี่บัวขาวพลาดถูกสโตยานโคบลิปเลนสกี้เตะขวาเข้าใบหน้าจนถูกนับแปดและในยกที่สามพี่บัวขาวก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องเดินหน้าแลกเท่านั้นพี่บัวขาวก็ใช้ความหนักเรียกคะแนนคืนมาได้แต่ไล่ไม่ทันสุดท้ายครบสามยกกรรมการตัดสินให้สโตยานโคบลิปเลนสกี้เป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ และเมื่อจบไฟนะครับพี่บัวขาวก็ได้ออกมายอมรับความพ่ายแพ้โดยพี่บัวขาวได้บอกว่า สำหรับจังหวะที่โดนนับก็เป็นจังหวะที่พลาดลูกหนึ่งมันเป็นจังหวะที่เตะโดนปลายขาแล้วเราหลบไม่ทัน มันเฉียวไปนิดเดียวแล้วเราก็เซลงไปกรรมการเลยนับ พี่บัวขาวยอมรับว่าพลาดไปจริงๆเสียใจอยู่แต่กีฬาก็มีแพ้มีชนะ อย่างไรก็ตามนะครับท่านผู้ชมถึงแม้พี่บัวขาวของเราจะจอดตั้งแต่ไฟแรกในศึก เค วัน เวิลด์แม็กซ์ สองพันยี่สิบสี่ แต่พี่บัวขาวของเราก็ยังได้รับค่าตัวมากถึง สิบ ล้านบาทครับ ส่วนไอ้เจ้าสโตยานโครบลิปเลนสกี้นะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่น โดยบอกว่าบอกตรงๆผมรู้สึกหวั่นใจทุกครั้งเมื่อต้องหลบการโจมตีของเขาใครๆก็กลัวบัวขาวเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเขาในสังเวียนส่วนในจังหวะลูกเตะที่ทำให้บัวขาวหล่นลงไปนั้นผมคิดว่าถ้าผมยื่นขาออกไปอีกนิดหน่อยผมจะเตะโดนเขาแน่นอนมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นไปตามที่ผมเตรียมการไว้ แม้หมอนี้ก็ขี้โม้ไม่ใช่ย่อยนะครับ สำหรับประเทศเพื่อนบ้านขี้อิจฉา หรือชาวเขมรขี้เคลมก็กรี๊ดลั่นไปตามๆกันเลยนะครับ เพราะก่อนหน้านี้ชาวเขมรเคลมแรงมากครับ เคลมบอกว่าบัวขาวไม่ใช่คนไทย แต่เป็นคนกัมพูชา ส่วนประธานกิตติมศักดิ์มวยเขมรก็ได้ประกาศกับนักมวยกัมพูชาว่าใครที่สามารถเอาชนะบัวขาวได้ จะได้รับบ้านพักมูลค่า สองหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์สหรัฐ รถยนต์ และค่าจ้างรายเดือนกว่า สิบ ปีครับ เรียกได้ว่าชาวเขมรจอมเคลมเนี่ยเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้เลยนะครับ และหลังจากที่บัวขาวได้ชกแพ้คะแนนนักชกจากบัลแกเรีย ชาวเขมรจะคอมเมนต์ไปทิศทางไหนบ้าง เราไปส่องคอมเมนต์กันเลยครับ โดยคอมเมนต์ชาวเขมรส่วนมากนะครับ บอกว่าอยากให้สโตยานโครบิฟเลนสกี้ นักชกที่ชนะบัวขาว อยากให้ขึ้นชกกับนักชกเบอร์หนึ่งของเขมร อย่างทูนเทียร่า โดยคอมเมนต์ของชาวเขมรรายนี้บอกว่าหากสโตยานโครบิฟเลนสกี้ชกกับทูนเทียร่า เขาเชื่อว่าทูนเทียร่าของเขมรสามารถชนะน็อกได้ไม่เกินยกที่สองครับ โดยคอมเมนต์คนต่อมาบอกว่าอยากให้มาสัมผัสกับซุปเปอร์สตาร์ทูนเทียร่าของเราแล้วคุณจะรู้ คอมเมนต์คนถัดมาบอกว่าแล้วเราทำไมไม่ส่งทูนเทียร่าไปสู้ศึก เค วัน บ้างล่ะ แม้เขมรเนี่ยช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะอธิบายให้ฟัง โดยเมื่อไม่นานมานี้นะครับ เพจหลายเพจของเขมรได้ออกข่าว ต่างก็ภูมิใจนะครับ เพราะทูนเทียร่านักชกกุนขแมร์ของเขาเนี่ย คนที่เคยโดนนักชกไทยเตะแขนหัก โดยเขาได้ติดชาร์ตหนึ่งในสามสิบคน ที่มีอิทธิพลที่สุดในเอเชียครับ โดยทูนเทียร่าเนี่ยอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ คนเขมรเนี่ยก็เข้ามาเฮลั่นดีใจกันใหญ่เลยนะครับ แล้วก็มีเพจเขมรอื่นๆนะครับ เข้ามาประโคมข่าวต่อ โดยบอกว่าตอนนี้เนี่ยเขมรได้รับข่าวดีมากๆเลย เพราะว่ามวยของเขมรเนี่ยได้รับการคัดเลือกจากสถาบัน เค วัน ของญี่ปุ่น โดยเขาได้มีการระบุข้อความนะครับว่า เค วัน เนี่ยซึ่งเป็นสถาบันคิกบ็อกซิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ได้เลือกนักมวยของเขมรเนี่ยไปร่วมชกด้วยครับ และการแข่งขันจะเกิดขึ้นในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันยี่สิบสี่ ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ ซึ่งจากประเด็นนั้นเองที่เขานำเสนอข่าวนั้นไปเนี่ยแฟนมวยเขมรก็ไปคอมเมนต์เชียร์กันใหญ่เลยนะครับ เขมรก็ดีใจกันไปไม่นานนะครับ ก็น่าแหกเพราะทาง เค วัน World Max ก็ได้ออกมาประกาศผู้เข้าร่วมชกในรายการนี้ แต่ก็ไม่มีรายชื่อคนเขมรสักคนที่ได้เข้าร่วมชกในรายการนี้ครับ ส่วนเหตุผลที่คาดว่าทำไมไม่มีรายชื่อนักชกเขมร ทาง เค วัน คงได้ตรวจสอบคิกบ็อกซิ่งของเขมรแล้ว อาจพบว่าคิกบ็อกซิ่งของเขมรเนี่ยมีความผิดปกติที่มีกติกาพิเศษที่สามารถใช้ศอกได้ ซึ่งกติกานี้ก็มีขึ้นเพื่อปรับเพื่อให้เอื้ออำนวยต่อนักมวยตัวเองครับ โดยกติกาไม่มีความเป็นสากล เล่นได้แต่ในบ้านตัวเอง ออกไปเล่นที่อื่นไม่ได้ครับ และนี่แหละครับก็คือเหตุผลที่นักชกเขมรไม่สามารถไปขึ้นชก เค วัน ได้ ทำไมเขมรอวยเจ้าทูนเทียร่าก็เพราะเมื่อไม่นานมานี้นะครับก็ได้มีผลงานของเจ้าทูนเทียร่าออกตามสื่อของเขมรโดยเขาได้ขึ้นไปชกกับเจ้าหนุ่มฝรั่งทำคนอึ้งกันไปเลยนะครับเพราะเขาได้ใช้พลังงานบางอย่างนะครับซัดคู่ต่อสู้ต่างชาติคือเจ้าทูนเทียร่าเตะยังไม่ทันโดนนะครับคู่ต่อสู้ก็กระเด็นเกือบตกเวทีนะครับถึงแม้ทุกคนนะครับจะมองออกว่ามันคือการล้มมวยแต่มันก็แปลกนะครับเพราะชาวเขมรดูกันไม่ออกแล้วต่างเข้ามาสรรเสริญยินยอกันไปครับนั่นแหละครับเจ้าทูนเทียร่าจึงเป็นนักชกเบอร์หนึ่งของเขมร เดี๋ยวแอดมินพาส่องคอมเมนต์เขมรกันต่อเลยนะครับคอมเมนต์นี้บอกว่าถ้าทูนเทียร่าเอาชนะสโตยานโคบริฟเลนสกี้จะทำให้ศิลปะต่อสู้ของเขมรก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้นคอมเมนต์นี้ก็เข้ามาต่อโดยบอกว่าถ้าเราเอาชนะเขาได้ประเทศไทยกลัวเราแน่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยชกในสไตล์คิกบ็อกซิ่งที่ทาง เค วัน เป็นผู้กำหนดขึ้นมาพวกเขาไม่มีการใช้ศอกหากทูนเทียร่าแข่งกับเขากลัวแพ้แล้วจะขายหน้ามากกว่า คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าบัวขาวเนี่ยแข่งคิกบ็อกซิ่งแพ้แล้วยังถูกยกย่องทั้งที่เขาเป็นคนกัมพูชาแม้แอดมินว่าเขมรเนี่ยจะเคลมบัวขาวให้ได้กันเลยนะครับ คอมเมนต์นี้นะครับก็ได้บอกว่า เจ้าสโตยานโคบริฟเลนสกี้อยากเปลี่ยนมาเล่นศิลปะการต่อสู้แบบเขมรที่บ้านฉันไหม คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากี่ศิลปะการป้องกันตัวก็ไม่สู้ทูนเทียร่าลองแล้วคุณจะรู้เสียดายที่ทูนเทียร่าไม่ได้ไปแข่ง เค วัน แล้วตัวอย่างคอมเมนต์สุดท้ายนะครับก็บอกว่าหากทูนเทียร่าเอาชนะบัวขาวได้เขาจะกลายเป็นราชามวย อ้าวก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับคอมเมนต์ของเขมรก็แสดงความคิดเห็นมาได้อย่างสุภาพด้านล่างนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ